นี่นะครับผม อยากให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว้าว สวยมากๆ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีเตอร์ บ่าวลาวครับผม ก็ตอนนี้ก็ต่อคิวลงเรืออยู่นะครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็คึกคักเลยนะ คึกคักทีเดียวเลยนะครับผม ชาวต่างชาติมาเยอะมากนะครับผม นี่แหละครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวดีมากๆ ครับผม นี่แหละ ความประทับใจมากๆ ครับผม นี่ไปแล้วครับ เรือลินเนอร์ครับผม ว้าว ครับผม ท่านผู้ชม ใหญ่มากๆ นะครับผม นี่น่าจะอินเดียหรือเปล่าครับนะ ลำนี้นะ แต่บ่าวปีเตอร์ก็มาไม่ทันนะครับผม โอ้โห ตอนนี้กำลังต่อคิวเลยครับท่านผู้ชม นี่สาวอินเดียนะครับผมนี่ โอ้โห นี่ทัวร์อินเดียนะครับ ว้าว นะครับผม นี่แหละครับ ว้าว โอ้โห นี่นะครับผม นักท่องเที่ยวนะครับ คึกคักทีเดียวเลยนะครับผม โอ้โห นี่ เต้นก็มีนะครับผม ว้าว นี่ครับผม สวยมากๆ นะครับ โอ้โห นี่ความสนุกของชาวอินเดียนะครับผมเนี่ย โอ้โห ว้าว พี่น้องครับนี่ โอ้โห นางฟ้ามาต้อนรับอย่างดีเลยนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับผม โอ้ ว้าว ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ แต่คนสวยน่ารักนะครับ ก็หลายคนอยู่นะครับผม หลาย เยอะมากๆ นะครับ ว้าว ยินดีต้อนรับ โอ้โห สวยมากๆ นะครับ ว้าว มาแล้วครับผม นี่นะครับผม อันนี้น่าจะชาวอินเดียนะครับผม โอ้โห ก็เป็นเพลงชาวอินเดียนะครับท่านผู้ชม ว้าว พี่น้องเอ๋ย นี่นะครับผม คึกคักทีเดียวนะ อยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับผม เพราะว่าท่าเรือไอคอนสยามนะครับผม คึกคักทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โห พี่น้อง บ่าวปีเตอร์ก็เพิ่งมาถึงเนาะ น่าจะเยอะกว่านี้นะครับผม โอ้โห ครับผม นี่นะ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่บรรยากาศ นี่ก็ว้าว นะครับผม สวยมากๆ นะครับ นี่นะครับผม โอ้โห นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็ ท่องเที่ยวนะครับนั่นสาวอินเดียนะครับเพราะว่าเป็นเพลงสาวอินเดียเนาะ บาร์บีเตอร์พูดผิดพูดถูกขอโทษด้วยนะครับขอโทษพี่ๆลุงป้าและ FC ด้วยนะครับผม โอ้โห นี่ไงครับผม ต้อนรับอย่างดีเลยครับผม โอ้โห นางฟ้านะครับผม ว้าว สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชม นี่แหละความตื่นตาตื่นใจนะครับผมนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยนะครับเยอะมากๆนะครับผม บาร์ปีเตอร์กันน่าจะ กลุ่มอินเดียนะครับผมใช่ๆ โอ้โห นี่บาร์ปีเตอร์กับลูกันเด้อว่า ภาษาอะไรเนาะครับเนาะ อ๋อ อ๋อ อันนี้นะครับผม สวยอลังการเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ บาร์ปีเตอร์ก็ตื่นเต้นตื่นใจมากๆนะ พอเห็นนักท่องเที่ยว ครับผม ใจมากๆครับ ว้าวพี่น้องเอ้ย นี่ไง โอ้โหน่ารักมากๆนะครับผม โอ้โห นี่นะครับผมยังให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว้าว สวยมากๆนะครับ นี่ ตัวนี้กำลังขึ้นเรือนะครับก็ถ่ายรูปกับนางฟ้านะครับผม สวยมากๆนะครับผม โอ้โห นี่ครับผม ก็ขอถ่ายรูปก็นี่นะครับ นี่สวยมากๆครับผม เนี่ยสาวไทยแต่งตัวเหมือนอินเดียนะครับผมก็ต้อนรับยังสวยมากๆครับผม โอ้โห นี่แหละความประทับใจของ นักท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็ ที่ท่องเที่ยวเมืองไทยนะ สุดยอดจริงๆนะครับผม ว้าวพี่น้องเอ๋ยนางฟ้าสวยมากๆนะครับ ว้าว โอ้โห นี่แหละความสวยความอลังการเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม นักท่องเที่ยวคึกคักทีเดียวนะครับผมก็เยอะมากครับผม นี่นะครับไม่รู้ว่าสัญชาติอะไรนะครับเนี่ย นี่เป็นถุงนะครับผม ไม่รู้อะไรนะครับเนี่ย นี่นะครับผม ชาวอินเดียหรือเปล่านะบาร์บีเตอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันเด้อครับผม นี่นะครับ ว้าวสวยจริงๆนะครับผม โอ้ นางฟ้า บนเรือนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็สวยมากๆนะครับผม ว้าว นี่นะครับ ก็ปีเตอร์เบาลาวมาเห็นครั้งที่สองก็ยังตื่นเต้นเนาะครับเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับผมเยอะจริงๆนะ อยู่เรือลำเรือ ดินเนอร์ครับผม นี่นะครับผม ว้าวถ่ายรูปด้วยนะครับน่ารักมากๆครับผม ครับ ว้าวนี่ก็ฝนตกเลยเหรอ โอ้โห นี่นะครับผมนางฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วเนาะครับผมท่านผู้ชมว้าว โอ้โห ฝนตกแล้วครับผม ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ นางฟ้าไปแล้วสวยมากๆว้าว นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ฝนตกเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย
วิธีการใช้อุปกรณ์ชูชีพบนเรือ
ว้าว
ให้ความสนใจวิธีการใช้อุปกรณ์ชูชีพใน
นี่นะครับผม บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับเวลาชมคลิปต่อไปครับผมเลือกกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ
นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตบนเรือ โปรดรับฟัง